ไอ้ยัยไอ้ยัย ปักมือ ปลวกกี่ดอกก็ โอ้ปลวกแดง ว้าว ไปดูแปลกนี่ชายบนตะบกันน้อย แค่อะไร
ไข่ไข่ไข่
ไข่ย่อยนะ
ไข่เห็ดละโงก
โอเคโอเค
อืม ว่าไข่ไก่โอ้ลูกใหญ่นะสามลูก
สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมดไฟและก็สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศครับวันนี้มาก้าป่าหาเห็ดครับ
สวัสดีครับวันนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดด้วยครับมาอายมา ประเดิมแรกกับเห็ดดินนี่นะครับพี่น้องเห็ดขาวดินเนาะ ใช่ครับ ไข่เขียวเห็นไหม
เห็นแล้ว
มันนี่พายุเขาเลยพี่น้องลม
ลมแรง
พัดว่อยๆอยู่เขาว่าฝนสิตกมันว่าอ้าย
อืม
จักวัน ที่ห้ามอันเฮาฆ่าปลาบ่ดอกพี่น้องไป เป็นดอกฟักทองครับ ผึ้งหวานเข้าแล้ว สองมาอ้าย
เห็นดอกเขียวยัง
เห็นแต่ไกลเลยเขียวๆอืม
อืมยอมแต่ไกลเลย แปลกเลยที่ซ่องดอก
สองดอกครับ อันนี้ก็หลายหลายเลยกิ้งกือ
อืม เด็กดอกแดงครับ ตัวใหญ่
อืม ดอกนึงไง เกิดอยู่ในอุ้มไปเห็นไหม เพิ่งเขากำครับ
โอ้เม่นที่ เกี่ยวเพ่ง เก็บมันแต่พวกนี้
ไข่เขียวบานครับ มันจะเริ่มไหวแล้วบ่ไอ้
อืม
ตอนนี้จะพอดอกบานแล้วเนาะ เห็ดสีเทาครับ เกิดอยู่นี่อุ้มเลย เห็ดเกลือครับ ไม่ค่อยพอหน่อยเนาะ
อืม
เห็ดเกลือ เห็ดกอครับ
ไอ้ยัยไอ้ยัย ปักมือปลวกกี่ดอกก็ โอ้ปลวกแดง ว้าว ไปดูแปลกนี่ชายบนตะบกันน้อย ปลวกแดงเดียวตอนนี้ก็มีหนึ่ง เกิน
เฮ้ย
ทำยอเกิด
เลือก ถึงสาม
ทำดอก
หางยาวบ่น้อเนาะ
ไม่ยาว
อ๋อบ่ค่อยยาวปานใด มาพี่กัน อ๋อ จริงบ่พี่ สามดอกพอนะพี่น้องหมู่หน่อยหนึ่ง นี่ครับพี่น้องครับหมู่แรกของปีประเดิมเลยสามดอกกันไป
เห็ดปลวกแดง
เออเดี๋ยวจับน้ำเพิ่นแล้วพี่น้องสามดอกก็แม่นเห็ดปลวกแดงเนาะ คือใจเบิด ก็แม่นปลวกแดงอีกไอ้
ปลวกกระดำ
อืม ดอกกระดำมันจะออกอันมองละดอกนะพี่น้อง ดอกฟักทองเห็ดดอกฟักทอง
เห็ดอะไร
ไข่ไข่ไข่
ไข่เยอะนะ
ไข่เห็ดละโงก
อืม เยอะเยอะ
อืม ว่าไข่ไก่โอ้ลูกใหญ่นะสามลูก สี่ลูกห้าลูก มาลูกนี้กันมา โอ้ มาพี่ เตียงก็จะห้องกันแซวแซวแม่นพอเห็ดปวกไว้
สองลูก
โอ้พี่พี่พี่โอ้ข้างหลังก็มีสอง
อืม
เอาตรงนี้กัน อันนี้อีหยังเก็บอีหยังกินมัน แม่งกิน หน่วยหนึ่ง เห็ดเลี้ยง ออกมาพี่อีกหน่วยหนึ่งครับ เห็ดขาวดินครับ อืม เห็ดหาดครับพี่น้องครับเป็นหนึ่งเนาะ ตำแจ่วส้มๆแล้วก็ล้างยางมันออกดีๆแล้วก็เอาไปคลุกเกลือน้อยๆนะพี่น้องหนึ่งกินกับแจ่วบักพริกส้มๆเนาะ อร่อยครับ นี่ไอ้ พอแล้ว
ดอก
เห็ดเผิ่งตองครับ เกิดหลายพี่น้องเกิดเป็นป่าเพราะว่าพี่ไอ้ เพราะว่าอั่น เพิ่นก็บ่ค่อยนิยมกินนะพี่น้องนี่ กินเป็น
ดอกสองดอก
กินเป็นบางอันนี้เนาะบางพื้นที่เนาะบางพื้นที่ก็บ่เคยกินเลย บางคนบ่รู้ฮอดว่ากินได้ อืมก็เย็นจ่อยๆอยู่ฝนตกติอ้าย
อืม ก็
ผู้ใดคือเกี่ยเห็ดถ่านถิ่มเนาะพี่น้องเห็ดถ่านใหญ่ เห็ดถ่านใหญ่เห็ดถ่านสร้างเลยครับนี่ อืม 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 ดอกใหญ่
ตุ่มตุ่ม
น้ำฝนฝนตกน้ำเย็นจ่อยๆอยู่ เขียนไปบ่ฮอด
ถึง อืม
อืมขาหลุด อืมเป็นหยังล่ะเอาแต่ดอก ป๊าดโธ่ อื้อหือ ป๊าดงามแรง อื้อหือ เห็ดปวกดอกเดียวครับ เห็ดขาวดินครับ ขาวดินใหญ่ พี่ให้พี่เอา สองดอก เห็ดผึ่งเขาหัวหยองอ้าย แกงหวานนะเนี่ย
อืมสองดอก
พี่ดอกเนาะ อืม อืมผึ่งเขากำครับ เห็ดขาวดินครับป๊าดขา ผึ้งเขากี้ครับหรือว่าผึ้งหลังคางคกเนาะ ไข่ขาวครับ ป๊าดตัว เห็ดหาดด้วยครับเนี่ย ผึ้งตองกำลังออกครับ
เห็ดเห็ดไก่ ข้าวอะเคี้ยวข้าวเลยนะ
ขาวแม่น
ข้าวเป็นกับข้าว เห็ดยัย
เห็นเห็ดขาว เห็นบ่เห็นมาแต่ไกลเลย
อืม
ผึ้งลิ้นหมาว่าแล้ว
น้ำแล้ว
เห็ดหาดครับเกิดหลายอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ เห็ดถ่านครับถอดถุงมือเลยล่ะพี่น้อง ย่างเห็ดหาดติด ติดน้ำถุงมือ
หวาน
หวานครับอุ้ย แทบไม่ต้องตัดขาเลย นี่พี่น้องเพิ่นออกมาแล้วอุ้ยหล่นกระตาสุผู้สุคน เบิ่งนี่พี่น้อง
ไปยังว่านั่นย่างว่าทางอันนี้
ป๊าดตัวเห็ดหาดเห็ดถ่านเต็มอาญะเลย มามาแต่เช้าอยู่เนาะ หล่นกระตาสุผู้สุคนเลยครับ
ซุ่มหนึ่งแล้วอยู่ในรถ
อ๋ออยู่ในรถก็มีอีกโอ้ หมานคักขนาด ออกมาฮอดเรือนแล้วเด้อครับพี่น้องครับพี่ได้เห็ดพุ่นละกะตาเนาะแต่ว่าเห็ดก็จะเริ่มวายแล้วล่ะเนาะมันแม่นเราไปช้าก็บ่จัก
ได้แล้วพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้หลายเท่าใดมื้อนี้
อืมเพิ่นอันไปเบิ่งของเพิ่นก็ได้อันดอกบานๆเนาะ ของเราก็ได้ดอกบานคือกันพี่น้องส่วนใหญ่ เห็ดปวกแดงก็ได้นำเพิ่นอยู่หมู่หนึ่งได้ต้อยอยู่สามดอกก็เอิ้นหมู่เด้อครับ
หมู่ละสามดอก
<laughs> ละสามดอก ถ่ายคลิปอัปเดตน้องเฉาก๊วยครับพี่น้องอยู่นำกันห้าโตเนาะ หาบ่าวต้นบ่าวกร อัน ตัวสีขาวๆสวยๆงามๆนั่นก็เป็นพันธุ์ไอ้อิหยังก่อนล่ะพันธุ์บางแก้วไหมพี่น้องตัวลายๆเนาะคือจั่งงัวลายๆคือจั่งงัวพันธุ์ พันธุ์บางแก้ว ได้มาแต่ตั้งแต่สมัยบ่าวต้นนั้นเรียนหนังสืออยู่พู้นพี่น้อง แล้วก็ออกแม่แพร่ลูกมาจนปัจจุบันนี้เนาะ อันเฉาก๊วยนั่นเก็บมาแต่ป่าหมาบ้านครับ เมื่อกี้งูติดด่างแหก็เลยอั่น เอาอาหารมาล่อเพิ่นเดี๋ยวบ่าวต้นก็ไปแกะงูออกจากด่างเนาะ ถ้าซั้นหมาจะไปรุมขย้ำเบิด เอาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเห็นพี่น้องว่าอัปเดตเฉาก๊วยให้เบิ่งแหน่ว่าซั้นว่า เฉากล้วย เข้านำหมู่ได้อยู่ดอกครับมีตั้งแต่ดุกดิกสิกัดเอาตั้งแต่มื้อแรกแรกเนาะ หลังหลังก็เริ่มลึงกันแล้วล่ะครับนี่ ไปไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ